ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเที่ยวมั้ยครับกับการไปบุกหาจุดจรวดนาซาของประเทศไทยโดย EP นี้ครับเราจะพาทุกคนไปดูความอลังการของบั้งไฟตะไล10 ล้านแบบใกล้ๆบอกเลยว่าโคตรอันตราย
หลบตรงนี้หลบตรงนี้หลบตรงนี้
มันใกล้มากเลยนะเงี้ย
เฮ้ยมีปัญหาเกิดขึ้นครับ
ลงไม่กลางว่ะ
ดอกนี้ล่มไม่กลาง
นี้ลงไม่กลาง
แต่ระหว่างทางเฮ้ยมีเซอร์ไพรส์เราได้ลองกินรังผึ้งแบบสดๆ มาดูกันว่างานนี้จะอลังการและหวาดเสียวขนาดไหนร่วมมันและตะลุยความร้อนไปด้วยกันในเที่ยวมั้ยครับกาฬสินธุ์จุดบั้งไฟตะไล10 ล้าน
ตื่นเต้นว่ะเพื่อน
โอ้
โอ้โห
<coughs> วันนี้อย่างที่บอกไปนะทุกคนเราจะได้เจอกับ ตะไลล้านครั้งแรกบั้งไฟล้านธรรมดาไปวันนี้ตะไลยักษ์
ทำไมมันถึงแบบมี20
20 ล้าน
ล้าน10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยมันคือราคาอะไรพี่รู้ป่ะ
ไม่ใช่ราคามันเป็นปริมาณหรือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของมันยิ่งใหญ่ยิ่งเขาจะให้ราคามันสูงจริงเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น <laughs>
โอเคทุกคนเรา
เฮ้ย เรา
กำลังไปที่ดวงจันทร์นะ เราอยู่บนดวงจันทร์ทุกคน
จะโยกหน่อย
นะฮะ
แต่ปกติคนทั่วไปก็จะแบบคล้องสะพายกุชชี่อะไรกระเป๋าอะไรนะแต่ที่นี่จะสะพายเสื่อ
อ๋อ
ผมเห็นแล้วเขาจะสะพายเสื่อเพราะว่าอะไรมันเหมาะมากๆกับสถานที่นี้ในการดูตะไลที่มันลอยขึ้นไป
เขาเป็น โอ้ต้องใช้ความชำนาญสูงนะฮะ ถ้าวิ่งตรงนี้นี่สเกิร์ตหาย หลุมบ่อเยอะ
ต้องอ่านลายเนินให้ออก
ได้
เหมือนแบบขับเรือและอ่านลายคลื่น
<laughs> เราค่อนข้างมาลึกเหมือนกันนะจากทาง ถนนใหญ่นะฮะมาที่ลานจอดรถและรถเยอะมาก งานใหญ่
งานนี้จัดที่ไหนพี่เบ
งานนี้จัดที่อำเภอกุฉินารายณ์ครับอยู่บ้านกุดว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะ โอ้ แห้งแล้งมาก
สิ่งที่เราต้องหาเลยอันดับแรกมาที่นี่
ครับ
ร่มหมวก
แดดแรงมากจริง
บรรยากาศเหมือนถ้าความรู้สึกเหมือนอยู่สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้าน ลุงชัย
คุณใช่เหรอโอเค
แล้วก็แบบบ้านเขาแบบพื้นที่เยอะหน่อยไง ไอคนมาจอดรถจอดลามีงานเลี้ยงมีอะไรเงี้ย
โอ้โห ใหญ่มากแต่เรายังไม่เห็นจุดที่เขาจุดจริงๆนะเพราะมัน
แล้วผมไม่ได้มีเสียง
ใช่แล้วก็ไม่มีการพากการอะไรแบบ ใกล้ๆยังไม่ได้ยินเลย
เขาจริงๆกี่โมงกี่โมง
กี่โมงเหรอ
ใช่
หมายถึงเริ่มหรือว่า
ใช่
เขาเริ่มแล้ว
เลิกแล้วเหรอ
เริ่มแล้วแต่ตะไลเนี่ยจะขึ้นบ่ายโมง
อ่ะปีเหมือนกันทุกครั้งเลย
ใช่ครับ
<laughs>
ผมเคยเห็นนะเขาจุดอันเล็กๆไม่เคยเห็นอันใหญ่ๆแม่ผมไม่อยากให้ไป
อ๋อ อ๋อ
กลัวมัน
อันตราย
ไม่ใช่มันอันตราย มันแตกได้ เราก็จะไม่ใกล้ถ้าเขาจูดแล้วก็รอสังเกตดีถ้ามันย้อยลงมา
อืม
สวัสดีครับ
อืม
ได้ครับมาเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับระวังรถนะครับ <coughs> เลยครับได้ครับ ได้ครับ
เห็นแต่ไปหาอันคือบ่มาหามอกาฬสินธุ์
ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ <coughs> ครับขอบคุณครับ
โอ้มีเสบียงมานั่งรอดูเลยครับโอ้จะ
โอ้ เอาอย่างมากินครับเนี่ยได้อย่างมากินน้ำยาครับ
ปิ้งหนูกะมี
ปิ้งหนูก็มีป่ะครับ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผอ
เดี๋ยวผมไปนั่งกินน้ำเด้อ โอ้มีแกงหน่อไม้มีปิ้งหนู
นี่แหละโอ้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหิวเลยเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหิวจริง
ไม่ต้องกลัว
แม่เขาเตรียมอาหารมา
พี่แต่ความคนอีสานจะน่ารักอย่างนี้นะ
ใช่
มา
ชวนกิน
กินข้าวชวนกินข้าวอ่ะ
เราต้องชวนกินข้าวแม่พี่ก็เป็นเหมือนกันเลย
ไม่ต้องอย่างที่เออ
โอ้ เปิดงานเปิดงาน
เออ
โอ้ น่าจะนู่นไกลมาก
ถือว่าทุกคน
เฮ้ยพี่เราจะซื้อเสือป่ะ
ซื้อโอ้
นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตย่านนี้
ซูเปอร์มาร์เก็ต
เอาเสืออะไร
ซูเปอร์มาร์เก็ต อะไรดี
สนานใช่ไหม
หมวก โอเคครับ
โอ้ฉันนั่นก็อะไร
เนี่ยขึ้นไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ โห ฮ่าฮ่า โอ้โห โอ้โห
โคตรไกลโอ้โหโคตรสูงอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ตกแล้ว
แล้วก็จะมีร่มกลาง
เอ้ย
อ๋อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่อันตราย
โอ้ อ๋อเอ้ยมันก็มีร่มกลางลงมาด้วย มาช็อตดูตรงตำแหน่งพอดีด้วยมาดูตรงนี้ด้วย เราได้มาดูได้พันพอดีเมื่อกี้เห็นจุดขึ้นแล้วใช่ป่ะไม่ได้ใกล้เลยจากตรงนี้อยู่ไกลมากอยู่นู่น
เฮ้ยอันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ มีแต่ของน่ากิน
อยากกินอะไรไหม
ไม่ เท่ดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ครับ
โอ้ เดินไปอีก4 โลพระเมื่อกี้พระถ้าพูดไม่จริงนี่พระโกหกนะ
เดินไปอีก4 โลกว่าจะฮอดใช่ไหม
เมื่อกี้พระมุสานะ อันนั้นงานยังอ่ะ เอาบ่
พี่จิโน่ครับทำไมตอนพี่ยิงประตูได้ทำไมพี่แอก
ถ้าก็ลองยิงให้ได้บ้างจะได้แอคบ้างไง
ครับผมอ่ะ
มีใครจะไปถ่ายกล้องถ่ายกู ขอพี่ดีครับถ่ายด้วยหน่อยครับ นี่ครับ
ครับ
ที่น้ำบอกน้ำบอก
โอเคแล้วโอเคโอเคแล้วขอบคุณครับ
น้ำบอกน้ำบอกน้ำบอก
ขอบคุณครับ
พี่ทำอะไรก็ได้ครับ
เอาพึ่งมาพึ่ง
เฮ้ย
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
เฮ้ยเขาดิวขอคนละครึ่งกันเหรอ
ผมชิมน้ำเนี่ยเด้อ
เฮ้ยมันจะต่อยก็เอาต่อยปากบวมนะ
ไม่ต่อยไม่ต่อยมิ้มมิ้มมิ้ม
อ๋อ
มันตับ เหมือนมดแหละ
อ่า
เนี่ยเขาเป่านี่
ให้มิมเมาหรือว่าคนเมา
ใช่ใช่
กลัวมันแตกรังก่อน
อ่า แล้วแกก็ช่างหาเนาะ ระหว่างเดินพี่เห็นเหรอ เออ เฮ้ย
เฮ้ยโอ
โอ้
้ แล้วเนี่ย
มาครับไป มาครับมีท่านหนึ่งก็ได้มาดีถึงบ่
โอ้ โอ้ เน่เน่เน่ โอ้ โอ้
เลื่อมใส
ปาด โอ้
เลื่อมใส
เลื่อมใสเลื่อมใส
สวยๆเลยครับ
ปาดงามเลย
สวยๆเลย
โอ้
แล้วกินได้สดๆเลยเหรอ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยโอ้
เด้อ
โอ้ ของแท้ของแท้ขอลองเลยนะครับ
อะไรนะพี่ ระวังนะ นี
อืม่ เฮ้ย
หวาน
แล้วไม่กินเอาจริงลองไหม เอ๊ะโคตรเปรี้ยว อันนี้คือเคลียร์เอาตัวมันออกแล้วครับ
ใช่ครับผม มันจะพังพี่
จะพังคือ
มันจะออกแล้ว
อ๋อ
มันนานแล้วพี่
รังมันจะนี่แล้ว
รังมันจะแตกแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะออกจากรังแล้วก็มันก็จะทิ้งรังไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ
โน่ชิมยัง
ยังเดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อย
ชิมเลยครับกัดเลยครับพี่กัดได้เลยครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับตรงน้ำหวานมันเนี่ยครับกัด หวานนะพี่หวานนะหวานมากเลยนะ
หืม
เป็นไงครับ
โหโคตรหวานอ่ะ
หวานจริงครับเพราะว่ามันเป็นนี้เดือน6แล้วครับ
อืม
รังมันจะเริ่มไอ้นี่แล้วเพราะว่ามันฟักของหมดแล้วเนี่ยมันจะล้างแล้วครับ
อืม
กัดเลยครับพี่ เอ้ย โหโดนไม้วะพี่ โดนที่พึ่งมันพี่เอาเปลี่ยนตรง
อืม
โดนตรงที่พึ่งมันพี่
อืม
เนี่ยมันรังมันจะล้างน้ำหวานเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อืม อร่อย
กินแล้วกินเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็อยากกินน้ำเปล่าอยู่
อืม
กินนม
ผมรู้สึกว่าตรงจุดเนี้ยมันใกล้จุดที่คนจะเป็นแหล่งคนแล้วพี่
ใช่
โอ้โหคนพลุกพล่านละ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับบุรีรัมย์ด้วยเยี่ยมมาก
ครับผม
เออครับครับ
ครับ
เฮ้ยโอ้คนโคตรเยอะ
<laughs>
นี่พี่เรามาดูตะไลใกล้ๆกันนี่
โอ้โห นี่ อันใกล้ๆ
บางคนแบบตัวจะเปิดเพราะว่าเขามาทำ
ทีม
เฮ้ย
นี่ เนี่ยอาชิง
อุ้ยอาชิง
เนี่ยเขามีใช้ไอ้ผ้าจีวรด้วย
อ่า อ๋อ อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำ รู
อ๋อ
ทำรูไฟ
เพื่อให้มันลอยขึ้นไปได้เหรอครับอ๋อ
เอาไว้จุด เป็นรูไฟให้มันดันใน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไฟขึ้น
ครับ
อันนี้เอาขึ้นรอบไหนครับ
สีบ้างต่อไป
สีบ้างต่อไปใช่ไหมครับ
ทำไมต้องใช้ผ้าพระด้วย
อ๋อมันจะไม่ไฟเร็ว
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับแบบเรื่องความเชื่อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อมันไหม้ไฟเร็ว
อ๋อตะไลนี่เจาะกี่รูพี่ด้านล่าง
ไอ้ตะไลแสนนี่4 รู
ตะไลแสนนี่ตะไลแสนนะ มี 4 รู
อ๋อ แสนมาจากอะไรครับ
แสนก็คือวัดจากดินปืน
อ๋อ
น้ำหนักของดินปืน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้ของทีมนี้เขาอีก4 ลำ
อ๋อ4 ล้านเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะไปต่อแล้ว
อันนี้ก็
อันนั้นเขาเข้าคิวรอ
อ๋อ
ใช่ เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้าย <laughs> วาสนามันนั่นละ ยายจิโน่
กูตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยพี่ ไม่ตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยอะ อะไรเนี่ยหนวดกุ้ง จริงงงไอ้งงงงงงผมก็งง ทุกคนงง
สวัสดีครับ อันนี้ตะไลทีมอะไรฮะ
ช่างแดงครับช่างแดงครับ
ช่างแดงครับช่างแดงอ๋ออันนี้แสนใช่ไหมครับอันนี้แสนใช่ไหมครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยพี่
ครับ ถ่ายรูป ครับ
เฮ้ยพี่เท่มากเลย ก็เท่เลย
อุ้ยมันอยู่ใกล้มากพี่เนาะ ไปดูตรงนี้ตรงนี้
นาซา
จุดแล้วจุดแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
บังกรรมการพวกเล่นพวก กรรมการยังไม่ได้อยู่บังพวก โอ้ยพวก โอ้ยอยู่
โอ้ ไม่เห็นกระตาว่ะ นี่นะครับ เออ
ได้ครับได้ โอ้โห
อุ้ยขนลุกว่ะ ผมขนลุกอ่ะผมขนลุกจริง โอ้เฮ้ย โอ้ยเขาดีใจมากดูเขาดีใจกัน
แก
โอ้ดีใจอ่ะ เออ
เขาไปติดตั้ง เห็นใกล้ๆนะอันนี้จะเป็นแสนมันจะมีจริงมันมีใหญ่ประเภทล้านจะใหญ่กว่านี้ แต่มีรอบ จุดแล้วครับทุกคน จุด แล้ว เมื่อกี้ขึ้นตรงสวยนานลมกลางสมบูรณ์อ่ะปัจจุบันเนี่ยหายไปตั้งนานเนี่ยยังไม่ร่วงเลยล่ะ
ผมไปดูตอนติดตั้งใกล้ๆ มีการติดตั้ง ดูใกล้ๆเลย ตอนนี้มันยังไม่มีอะไร ยังไม่อันตรายสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอมาดูการติดตั้งใกล้ๆหน่อย
แมนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ โอ้
ไอเขามองเขาไลอยู่
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับสุดยอดครับของแท้โอ้โหขนลุกทุกอนูเฮ้ย
โอ้ย 91 91ของมันแรง ของมันแรง เราต้องเน้นเวลาหลายเนาะ ผู้เอ็ดเจ้าภาพผู้จ้างก็อยู่ดีไม่แห้ง ได้เมียสองเมียสาม
ได้เมียสองเมียสาม ให้ดูไง หลบตรงนี้หลบตรงนี้หลบตรงนี้
มันใกล้มากเลยนะเนี่ย เฮ้ยจุดแล้ว ลงกลางไหม ลม ลงไม่กลางว่ะ นี่
ดอกนี้ลมไม่กลาง
อันนี้ลงไม่กลาง โอ้
อ๋อ อันนี้ลมไม่กลางนะฮะ โอ้ มาแล้วครับศิษย์ช่างแดงมาแล้วฮะ
สวัสดีครับผม
หลบหลบหลบ
เขาจูบผู้เดียว ผู้เดียวก็ ตบแป๊ะ
<laughs>
เป็นบังเกอร์
โอ้โห นะลุ้นล่มฮะลุ้นล่มลุ้นล่มลุ้นล่ม ล่ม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  โอ้ สิทธิ์ช่างแดงปีที่แล้วทำ20 ล้านนะฮะ คนลุกอะ กลัวแล้วโอเคผมกลัว ผมหลบอะผมหลบในบังเกอร์อะ ไอ้จิโน่ไปจุดไหม
ไม่เอาไม่
ไปจุดไหม
กล้าไม่กล้า ไม่ทราบแบบเมื่อกี้แน่นอน
ตรงเนี้ยเขาเปลี่ยนตำแหน่งนะทุกคนอันนี้มันเป็น2 ล้านใช่ไหมอะไร2 ล้านเขาเปลี่ยนตำแหน่งแท่นจุดนะใหญ่ขึ้น ซึ่งเราจะ
เสียงขึ้น
เราจะไปอยู่ห่างๆหน่อยเพราะเรากลัว นะครับอันนี้อันตรายนะ
ลำดับต่อไปเป็นบั้งไฟตะไล2 ล้าน
2 ล้านฮะ
จะจุดลำดับที่2ปีนี้มีชื่อว่าเทพดาวเหนือ
เทพดาวเหนือ
ให้สัญญาณไฟ
เทพดาวเหนือ
ทีมงาน
ยอด เทพมาแล้วจุดฮะ หมุนนะหมุนหมุนหมุน
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง
มันขโมงโฉงเฉง เข้าแล้ว
กลางไหมฮะกลางไหม กลางไหมฮะลม ตัวใหญ่ ขาดเลยอุ้ยมันขาดล่มขาดล่มขาดขาดแล้วฮะ
ขาด ล้มขาด
ล่มขาด
ตัวมุมขาด
อ๋อ
ตัวมุมขาด ครับ
บรรยากาศตอนนี้โอ้โหอากาศผมบอกเลยว่าแบบ ร้อนมากๆร้อนสุดๆแต่ก็เราก็ไปซื้อร่มมาราคา500 บาทเป็นร่มยักษ์ แล้วก็มีอาหารการกินซึ่ง จุดยุทธศาสตร์เราดีมาก ก็คือจุดที่เห็น กว้างมุมกว้างชัดมากเลยที่เห็นบั้งไฟ ตะไลล้านของเราถ้าแบบเปรียบเป็นบ้าน หน้าติดทะเล หลังติด ร้านลูกชิ้น สบาย นี่
เนี่ยทีมงานเรา
ทีมงาน
เป็นไง
อยากกินอะไรครับนี่มา
ไข่มาคงเอา กินด้วยกัน
กินด้วยกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังของ ทีมงานนะที่รอเอาบั้งไฟขึ้นนะ
ผมถามเขาแล้วว่าเขาทำไมตัวเลอะโคลน เขาบอกว่ามันร้อน
ไปเล่นที่ตมไหมครับ
ไม่ได้เอากางเกงในมาเปลี่ยนดิ
ซื้อไหม
เราเหมือนอะไรรู้ป่ะเนี่ยประสิทธิโชคเลยเนี่ย
ไอ้บอยก่อนเลยมึง
สวัสดีครับผม อะไรนะ
ไปเล่นไหมครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคแดดแรงไปแรงดูหน้าไหม้ หน้าอย่างไหม้อ่ะ หรือว่าบล็อกครีมกันแดดเถื่อนวะ
ต้องระวัง ต้องระวัง อย่าซื้อของปลอม
มันดูหน้าไหม้อ่ะ ครีมกันแดดเถื่อนแน่เลย นี่คือไฮไลท์ของปีนี้นี่คือบั้งไฟ ตะไล10 ล้านนะทุกคน10 ล้านทุกคนต้องมาดูนี่คือไฮไลท์ โว้ โห โอ้ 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 โอ้โห สุดจัดนี่ลงมาแล้วลงมาตรงนี้ด้วย
นาซาเมืองไทยอีลอนมัสก์ต้องมาศึกษาดูงาน
อีลอนมัสก์ต้องมาดูอ่ะ นี่ครับ10 ล้าน
พี่
อันนี้
10 ล้านครับ10 ล้าน
ทีมพี่ใช่ไหม
ครับผมครับผม
โอ้ เนี่ย
ไฮไลท์บังสุดท้ายของแท้
ของแท้เนี่ยตัวนี้
ของแท้แท้วะ ไอพี่
มันหมุนได้ไงพี่มันหมุนได้ไง มันทำไมมันหมุน
เดี๋ยวพี่คอยดู
ให้เป็นปริศนา
มันเป็นปริศนา เฮ้ยมันเผยไม่ได้เดี๋ยวความลับจะแตก
โอ้น้องก็ถ่ายให้
เฮ้ย
ดูน้องพกอะไรมา
เฮ้ยพกอะไรมาเนี่ย
มากครับ
ทำไมเราถึง
เฮ้ย
เราเคี้ยวหมาก
เคี้ยวหมากด้วย
ทำไมเราเท่จัง อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากยางตลาดครับ
ยางตลาดกาฬสินธุ์
อ๋อ
อำเภอยางตลาด
อันนี้คือแบบเป็นศาสนาอะไรบ้างหรือว่าคือศาสนาพุทธเนี่ยแหละ
ครับ
อ๋อ แต่แบบว่ะเท่ว่ะ
สไตล์
ปกติผมอยู่จีน
มีอะไรบ้างเนี่ยครับ
ทำให้ดูได้ไหมสักอันหนึ่งทำให้ดูขั้นตอนเดี๋ยวเขาทำให้ดู ขั้นตอน
อันนี้คืออะไรครับ มีดเหรอ
ได้หมากมา
หั่นครึ่งอีก
เอาผลมัน
อ๋อ เอ้าแล้วกินไปอย่างนี้ได้เลย
ครับ
ฮะ ไม่ยังไม่ใส่ใบใส่ยาเหรอ
ใส่ที่หลังครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้สีเสียดครับเปลือกไม้
เปลือกไม้
ครับ
และนี่ใบอะไรครับ
ใบพลูครับ
ใบพลู
ใบพลู
อันนี้
ปูนครับ
อ๋อปูน
ปูน
ขาว ใส่
ปูนใส่ใบ ม้วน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 ตอนนี้เราก็อมไว้อยู่
ครับ
แล้วก็เอาไปเคี้ยวทับ
ครับ
แล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกอะไร เมาไหม
ชาเมาไหม เมานิดนึง
มันเหมือนกับแบบเราดื่มบางคนแบบชอบดื่มวิสกี้ดื่มเบอร์เบิลดื่มเหล้าดื่มอะไรพวกนี้แต่อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่แบบทำให้แบบ
เมา
เมานิดนึง
อันนี้อะไร
ยาเส้นครับ
ฮะยาเส้นยาเส้น
เอาแล้วเอายาเส้นกินเคี้ยวไปด้วย
ไม่ได้เคี้ยว
เอามาทำอะไร
สีฟัน
สีฟัน
อ๋อน้ำฟันใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
สีทำไมอ่ะ
มัน
ก็สีแดงใช่ไหมถ้ากิน
อ๋อมันจะไม่ได้ดำ
ก็เมาด้วย
อ๋อ
เมาด้วย
ยาเส้นก็เมาด้วย
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เมา
อ๋อคือเมาเพราะยาเส้นเนี่ยแหละ
แล้วทำไมไม่เอาแต่ยาเส้นเลยถ้าจะเมา
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่ครบถ้วน
อันนี้ทุกคนก็มีอันนี้เนี่ย
แต่ทุกคนพกมาหมดเลย
มากับพระครับ
พระอาจารย์ครับ
อ๋อ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อมืดครับ
มืด
มืดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17ปี
17 ปี แล้วเคี้ยวหมากมานานยัง
ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปี
เข้าวงการ
เข้าวงการไม่ถึงปีอายุ17ยังเข้าวงการมาเกือบปี เราจะมาจุดตะไลของเราเองครับ
จุดบั้งไฟของเราเอง
ขอยืมกับ
ใหญ่
ไฟได้ป่ะครับ
ใหญ่ตัวใหญ่น่ากว่าอันนี้ <laughs> ไม่อันตราย
<laughs> เอาอันเล็กๆดีกว่า
ขอยืมกับไฟได้ป่ะครับ
บ่มีบ่
เอา
บ่มีบ่มี
บ่มี
บ่มี
อยู่น้ำไม้ป่ะอยู่น้ำไม้ป่ะ
มันจุดน้ำกันนะ
โอเคครับเรามาจุดบั้งไฟของเรา นะครับพร้อมไหม
พอ
ถอย
โอ้อันตรายอันตรายอันตราย
ครั้งหน้า อยากให้บี้จีชิง
พี่จริง
<laughs> บี้จีชิงไปที่ไหน
มีที่ไหน
อยากให้บี้จีชิงไปครั้งแรกที่ไหนคอมเมนต์บอกกัน
ครับแล้วเราก็จะไปลุยมาให้ทุกคนได้ดูบางคนอาจจะ ไม่มีโอกาสได้ไปเราไปให้แล้วก็บางคนอาจจะแบบมีโอกาสที่จะได้ไปก็ดูของเราเป็นแนวทางก็ได้นะครับ
หรือถ้าใครแบบเจอที่ที่ตัวเองประทับใจแล้วอยากให้พวกผมไปมีความประทับใจนั้นร่วมกันก็บอกมาเหอะปักหมุดมา
ครับ คอมเมนต์
แชร์โลมา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมไปดูไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
จัดไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
กดติดตามไปด้วยกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดตอนคลิปใหม่แจ้งเตือนนะจ๊ะบ๊ายบาย
จ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ